ค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตอ่าแบล็คเมจิกที่อ่าตัดข้อไหลวันนั้นนะคะทุกคนเอ่อวันนั้นให้ทำการตัดข้อไหลแบล็คเมจิกไปเนาะ แล้วมาดูวันนี้อะค่ะทุกคนดูสิคะ เขากำลังแตกใบใหม่นะคะทุกคน อันนี้อ่าใบนี้นะคะทุกคนเป็นใบใหม่เขา ค่ะ อันนี้อีกใบหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้เป็นใบอ่อนๆเพิ่งแตกมาเลยค่ะ แสดงว่าเราทำการตัดไหลและชำได้สำเร็จนะคะทุกคน แบล็คเมจิกก็ ไม่เป็นอะไรนะคะ ก็คืออรอดแน่นอนนะคะ อย่างสองอันนี้ แต่เราจะมาลุ้นอีกหน่อหนึ่งที่อ่าคือสองถุงนะจะมีอย่างละสองหน่อเนาะ เราจะมาลุ้นอีกหน่อหนึ่งว่าเขาจะติดไหมนะคะทุกคน แล้วก็มาดู บอนสีที่เมื่อวานนี้ชำไว้ด้วยค่ะ ก็ น่าจะเริ่มโอเคแล้วนะคะ อันนี้เลมอนนะคะทุกคน จากที่เขางอใบอยู่ตอนนี้ใบเขาเหยียดตรงแล้วนะคะทุกคน เขาได้น้ำได้ดิน ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะคะ เป็นชมพูอันดามัน อันนี้เป็นเคียงเลนะคะทุกคน แล้วก็ดูไหลอื่นค่ะ ไหลอื่นก็ ยังไม่เน่านะคะทุกคน ยังโอเคอยู่ค่ะ ก็รอลุ้นกันต่อไปค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ต้นที่เอามาจากนา น่าจะเป็นพริกกับเกลือนะคะทุกคน ดูจากใบแล้วใบเขาจะหนาจะแข็งกว่าสาวน้อยป่าแป้งนะคะทุกคน ลายใบสีใบก็ไม่ค่อยเหมือนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อเลยค่ะ อันนี้ อันนี้ก็กล้วยไม้เนาะ ยังไม่ได้ทำเชือกร้อยห้อยเขาไว้